สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บ้านฝึกหัดถักลายไหมพรมนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านมาหัด ถัก รูปหัวใจนะคะ นั่นก็คือเริ่มแรกก็ต้องถักโซ่ 16 โซ่ก่อนนะคะ พอได้ 16 โซ่แล้วเราสอดเข็มเข้าไปในช่องแรก โดยที่ไม่ต้องเกี่ยวได้นะคะ เราจะถักอย่างนี้ไปจนถึง โซ่ที่ 16 เลยค่ะ นี่จะเป็นการ ถักผ้าพันคอรูปหัวใจนะคะสำหรับเด็กอายุ 3-4 ปีเนาะ นี่คือถักให้ลูกสาวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะถัก ยาวกว่านี้หรือกว้างกว่านี้ก็สามารถทำได้ค่ะ นั่นก็คือเพิ่มโซ่เข้าไปอีกเนาะ พอเราสอดเข็มเข้าไปครบ 16 ช่องแล้ว ก็จะได้ผลงานออกมาแบบนี้จ้ะ หลังจากนั้น ก็จะมาเริ่มแถวที่2นะคะ นั่นก็คือเกี่ยวได้ผ่าน ช่อง 1 ช่องนะคะ เราจะทำแบบนี้จนถึงแถวสุดท้ายเลยนะคะ พอถึงแถวสุดท้ายแล้วเราก็จะเกี่ยวด้าย และสอดเข้าไปในช่องที่2นะคะ แล้วก็ม้วนด้ายขึ้น เกี่ยวด้ายสอดเข้าไปช่องเดิม ดึงด้ายขึ้นเราจะทำแบบนี้อยู่ช่องละ6นะคะ พอครบ6แล้วเราจะเว้น ช่องอยู่3ช่อง แล้วก็เหมือนเดิมจ้ะคือ เกี่ยวด้าย ขึ้น6ครั้งเหมือนเดิม เราจะถักทุกช่อง ช่องละ6แต่เว้น ไว้3ช่องนะคะเราจะถักแบบนี้เหมือนกันจนถึงแถวสุดท้ายเหมือนเดิมจ้ะ เว้นไว้3เนาะแล้วก็ เกี่ยวด้ายดึงด้ายขึ้น พันหัวเข็ม เว้นไว้3ช่องเกี่ยวด้ายดึงขึ้น นี่จะเป็นการถักผ้าพันคอลายรูปหัวใจแค่5รูปนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านใดอยากถักความกว้างมากกว่านี้ก็สามารถถักโซ่เพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ ผลงานแถวที่2ก็จะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ ต่อมาแถวที่3นะคะนั่นก็คือ เกี่ยวด้าย ผ่านด้าย3เส้น ต่อมาก็เกี่ยวด้ายผ่านอีก3เส้น เกี่ยวด้ายผ่านอีก3เส้น ผลงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะต่อมาก็มาเริ่มแถวที่4กันเลยค่ะ แถวที่4นั้นก็จะทำเหมือนกับแถวที่2นะคะคือ อันดับแรกถักโซ่ขึ้นมาก่อน1หลังจากนั้นก็ พันหัวเข็ม ดึงด้ายขึ้นช่องละ6เหมือนเดิมจ้ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง แถวสุดท้ายรูปหัวใจรูปที่5นะคะ เพราะท้ายแถวจะได้รูปหัวใจ5รูปพอดีแล้วระยะความยาวถ้าเกิดว่าท่านใดอยากได้ให้ยาวมากยาวน้อยก็สามารถทำได้นะคะ เราจะทำแบบนี้ไปจนถึง สุดความต้องการเลยจ้ะ ว่าเราจะเอายาวแค่ไหนเนาะ สังเกตดูนะคะว่าแต่ละแถวจะมีรูปหัวใจอยู่ห้ารูปเนาะ ต่อโซ่หนึ่งโซ่ หลังจากนั้นก็ พันหัวเข็มสอดเข้าไป ในกลางรูปหัวใจเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมจ้ะ เกี่ยวด้ายดึงด้ายขึ้น6ครั้ง
Mamma.
ผลงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ คล้ายรูปหัวใจมาก เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ